จ้ะทุกคนกระทง ง่ายๆเนาะ ทีนี้เขาจะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะจ้ะเพื่อให้ ตัวขนมปังของเขานี่มัน อยู่ตัวเนาะอยู่ทรง สวัสดีจ้ะทุกคนมื้อนี้พ้อก้อยอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดกระทงขนมปังจ้า ก้อยไปเห็นนั่นอยู่ใน TikTok มาสิลองเฮ็ดคือเขาเนาะในขนมปัง วัตอุปกรณ์ก้อยก็มีแค่ขนมปังแล้วก็ไข่จ้ะไข่จะใส่ไข่ขาวในเอ็นเป็นกาวเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแนวหนีบผ้านะจ้ะจะมาเฮ็ด จ้ะเรามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้าจะออกมาเป็นคือเพิ่นเฮ็ดบ่ จ้ะเราก็จะเอามาเฮ็ดเป็นฐานเนาะใส่สองแผ่นจ้ะ เอา ไข่ขาวอะจ้ะไข่ขาวมาทาตรงกลางเนาะ เพื่อให้ขนมปังมัน ยึดกัน จะติดให้ก้อยว่า ขนมปังก็เป็นหนาๆ จ้ะ กลมลง จ้ะเราก็จะพักไว้เนาะมาเฮ็ดในส่วนของกลีบจ้ะ ในคลิปเพิ่นเฮ็ดเอาขนมปังขาวเนาะจ้ะแต่ว่าก้อยเอาขนมปังโฮลวีตเฮ็ด เพราะว่าขนมปังขาวอยู่ร้านที่ก้อยไปเบิ่งอะมัน บ่มี ใส่แผ่นใหญ่ เลยได้เอา นี่มา โอ้ยแตกซ้ำ จ้ะทุกคนเมื่อกี้ก้อยลองเฮ็ดแบบบ่นั่นเนาะมันแตกจ้ะแตกเวลาเราจับกลีบแล้วมันแตกแบบนี้เฮ็ดอันแบบคือเพิ่นเฮ็ดในคลิปเนาะ ก้อยก็เลยลองเอาไปเวฟจ้ะเวฟเบิ่งมันจะเป็นอ่อนๆแบบนี้จะเอาลองมาพับเบิ่งมันจะแตกบ่เนาะ พับ นะจ้ะ เฮ็ดให้เป็น กลีบแบบนี้ จะเอา พอจะเวฟอะเวฟแล้วอันนั้นขนมปังมันอ่อนจ้ะใส่ได้อยู่บ่แตกเนาะ บ่แตกทีนี้จะเอา แนวหนีบผ้าจ้ะหนีบ หนีบยึดไว้ แบบนี้นะจ้ะ ก็ได้เป็นกีบอันนั้นกระทงของเราแล้วเนาะ จ้ะ จะเฮ็ดคือกันจ้ะ จ้ะ ก็บีบีจักหน่อยเนาะจ้ะ บีบให้มันนั่น นั่นนิดนึงเนาะ ลองผิดลองถูกไปนำกันจ้ะ ก็ก็เพิ่ง ลองคือกันเห็นเขาเฮ็ดมันงาม เลยอยากเฮ็ดนำเขา เฮ็ดแล้วก็จักสิลอยไสดอกจ้ะบ่มีหม้องจะลอยไปลอยในอ่าง จ้ะ พอแต่เฮาอันใด เอาไปเวฟแล้ว เฮ็ดง่ายจ้ะ เฮาก็จัดทรงให้มันเนาะ เอา จ้ะ นี่ไว้ ได้อีกแล้วจ้ะกีบหนึ่ง กีบกระทงเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะจ้ะ จ้ะทุกคนก็จะเฮ็ดกีบอันกระทงของเราไว้ก่อนเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันจ้า จะมาประกอบกันจ้าทุกคน
Nu er den der bil.
อืม
Hvis
Du bliver væk, så gider så får du ikke lov at se noget. Du sidder bare hele tiden og spørger. Der er ikke så lang tid.
อืมจ้ะ
Tig stille.
Så stille, Jakob. Jeg slukker, hvis I fortsætter. Og så kommer du slet ikke til at se noget.
Jeg gør heller ikke det. Så kommer Søren der. Hvor mange minutter til Jakob?
Ni.
Det ligner, det er Danmark, det der så.
Dengang det hed Matas, de havde noget af det, hvor man faktisk bare kørte ind, og så fik du bilen vasket.
Hvem kører bilen?
Jeg tror, der sidder nogen deri.
Hvorfor drejer de ikke rundt?
จ้ะทุกคนกระทง ง่ายๆเนาะ
Men det er vasket en del.
ทีนี้เราจะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะจ้ะเพื่อให้ ตัวขนมปังของเรานี่มัน อยู่ตัวเนาะอยู่ทรง เราจะอบในหม้ออบลมร้อนสองครั้งเนาะจ้ะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบองศาห้านาทีสองครั้งจ้า จ้าทุกคนในกระทงขนมปังที่เราอบมันก็เสร็จแล้วนะจ้ะอยู่โตอยู่ทรงแล้วเนาะเราก็จะเอามาใส่เทียนกันจ้า ธูปก็บ่มีเนาะใส่แต่เทียนเอา <laughs> จ้ะเทียนก็เป็นเทียนวันเกิดเนาะ เอามา
Jakob, der havde den sidst.
วัตถุ
Prøv at tage den.
ที่เฮามีนะ
Jeg har simpelthen ikke set den der, Nikolaj.
จ้ะเอาของที่เฮามีใน ครัวในบ้านเนาะ
Jeg så den i går.
ในครัว เรือน
Jeg ved simpelthen ikke, hvor den er ellers.
จ้ะ ติด
Det her, det her ligger i Faktisk lå den her, og mor rodede den op, og hvem rodede den op i hvad for en kasse?
จ้ะ
Se, hvor mange jeg kan løfte på én gang.
Ja, men uh, pas på din ryg.
มันก็
Mm.
Ja.
เลือกปักหม่องที่มันสามารถปักอยู่นะจ๊ะ เปลี่ยนมาปักทางนี้เนาะ
Det var lige meget.
จ้าทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะกระทงไอ้ขนมปังของเราจ้ะ
Den går lige lidt.
อนุรักษ์
Det her, det er også
ธรรมชาติ ถ้าไปลอยอยู่ในหนองในคลองปลาก็สามารถกินได้นะจ้ะ ย่อยสลายได้จ้ะ
Og to limstikker.
จ้ะ
Jeg vil have to limstikker af dig.
จ้าทุกคนไอ้กระทงขนมปังของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะไว้จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
Nu.